สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำการผ่อนประกันรถยนต์แบบใช้เงินสดนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีใบคำขอสินเชื่อเบี้ยประกันภัย เราก็ส่งข้อมูลนะครับ โดยส่งเป็นสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เขาคีย์ข้อมูลให้เรานะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องเขียนไปก็คือ บุคคลที่สามารถติดต่อได้นะครับ กรณีที่ครบชำระงวดแล้วเราลืมจ่ายเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะได้โทรบอกคนใกล้ชิดเรานะครับ ก็เขียนว่าชื่อนามสกุลอะไร ความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติหรืออะไรก็ลงไปนะครับ แล้วเบอร์มือถือของญาติของเรานะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะให้เอกสารชุดนี้มา เราก็ลงชื่อตรงที่มีปากกาเนี่ยแหละครับ ว่าชื่อนายอะไรไง ตรงนี้นะครับ ลงชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่เราชำระนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะคีย์มาให้นะครับว่าชำระงวดแรกเท่าไหร่ งวดต่อไปห้างวด งวดละเท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่เรานะครับว่าจะผ่อนกี่งวด แล้วก็ลงชื่อตรงนี้นะครับ ตรงที่มีปากกาเป็นตัวอย่างนะครับ ตรงไหนที่มีรอยปากกาเขียนไว้เนี่ย เราก็ลงชื่อตามนั้นนะครับ แล้วก็ลงชื่อนายมั่งมีเงินทองอย่างนี้ อันนี้ก็จบแผ่นที่หนึ่งนะครับ แผ่นต่อมานะครับ เป็นสัญญาเงินกู้ยืมสินเชื่อนะครับ เราก็ดูนะครับว่าชื่อนามสกุลถูกไหม หมายเลขบัตรประชาชนที่อยู่ถูกไหมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็งวดชำระ สิ่งที่เราต้องลงนะครับ ก็คือลงชื่อตรงนี้ อ่า ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็ลงชื่อตรงนี้นะครับ ตรงที่มีรอยปากกาเขียนไว้นี่แหละครับ อ่า เนี่ยนะครับ ลงชื่อไว้ แล้วก็ลงชื่อผู้กู้นะครับ ผู้กู้ก็คือผู้ผ่อนชำระนั่นเองนะครับ ต่อไปหน้าที่สามนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ข้อ สามจุดห้า ลองอ่านดูนะครับ แต่ละข้อ แล้วก็ลงชื่อนะครับ นามสกุลตรงผู้กู้ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหนังสือที่แบบข้อเก้านะครับ ลองอ่านดูนะครับตรงนี้ ข้อสิบสองนะครับ ก็จะเป็นเลขบัญชีในการที่เราจะผ่อนเงินสด เราก็โอนเงินเข้าไปในตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเอกสารขอยกเลิกกรมธรรม์และโอนสิทธิ์ค่าเบี้ยประกันนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถแบบชำระต่องวดที่สามงวดที่สี่ได้นะครับ ตรงนี้บริษัทก็จะยกเลิกกรมธรรม์ของเรานะครับ เราก็ลงชื่อนามสกุลไว้นะครับ อ่า นี่นะครับ ลงชื่อนามสกุล ต่อมานะครับ แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนนะครับ เขียนว่าสำเนาถูกต้อง ลงชื่อนามสกุล แล้วก็เขียนว่าใช้ในการผ่อนประกันรถทะเบียน อ่า เราก็เขียนชื่อทะเบียนรถไปนะครับ เท่านั้น อย่างเงี้ยนะครับ ตรงวันหมดอายุถ่ายให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ เขียนว่าสำเนาถูกต้อง ชื่อนามสกุล ลงชื่อวันที่ไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่าใช้สำหรับแจ้งยกเลิกกรมธรรม์และการโอนสิทธิ์ค่าเบี้ยประกัน ทะเบียนรถ หมายเลขทะเบียนอะไรก็ลงไปนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นกอไก่ขอไข่ขีดหนึ่งสองสามสี่ให้กับทางบจก.ศรีกรุงโบรกเกอร์เท่านั้นอ่าเราก็คัดลอกข้อความนี้ไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จในการเขียนข้อมูลผ่อนแบบเงินสดนะครับ สวัสดีครับ